เอ็ด เต็มเลย อันนี้อะไร
เสี่ยปุ๊พาเพลินขอเสนอคลิปใหม่ประจำวัน
อันนี้ไม่ใช่เนาะ
ไม่
ไม่ใช่หู
ต้องไปลองเสียบใส่นั้นดูพี่จุ๋มฉันทำเอง
ไหน ใส่ไหนคะ
อันโน้นอันโน้นอันนั้นที่ชาร์จแบตเครื่องเก่าพ่อ
พี่จุ๋มนี่ค่ะ
ถามพี่จุ๋ม
เข้าหูปะ
เออสวย
บีคิวอันนั้นใช่iPhone 13ป่ะ
ไหนอ่ะ
อันที่พี่จุ๋มหยิบลงมา
ใช่
ใช่ไหม เห็นอันเดียวมีอันเดียว
แต่เหมือนเออ Pro Max นั่นแหละใช่
เอามาลองเสียบให้นะ
คิดว่าใช่นะ อืมเผ็ดอ่ะ
กินอะไร
ไก่อะไรไม่รู้ของไก่
โอ้ใช่นี่ไง
สุ่มเก่ง
แม่หลับตาเลย
เห็นไหม
อะไรครับเนี่ย
แบตเต็มแล้วนี่
แล้วใช่จริง
นี่ไง
คือรู้ได้ไงอ่ะ
ฮะ พี่เหรอ แต่อันนี้หน้ากล้องมันไม่เข้าตรงปะ
แสดงว่าไม่ใช่แล้วถ้าอย่างนั้น
เออ
แสดงว่าอันนี้14ถ้ามันไม่ตรงอ่ะ
มันเคสเบี้ยวอีเนี่ย
งั้นเอาวันอื่นตรงนี้มีป่ะพี่จุ๋มตรงเนี้ย
ใช่ไหม
พี่จุ๋มพี่บุ๋มมันมาจากของหนู
อ๋อเอออันนี้หนูว่า10
เอาไปดิ
13เลย
อยู่ไหนแม่โยนไว้ไหน
อยู่ไหนอะโยนเข้าไปในน้ำ
แค่อีนี่มันเบี้ยวทำให้ใหม่
เออ อืม
นี่ไง ได้ไหม
เบี้ยไหนอะ
เออได้แล้วเนี่ย ได้เพราะว่าตูดมันตรงนะคิวเนาะ
อืม
ได้แล้วตรงแล้ว
ได้อยู่
ลองเข้ากล้องดิคิว
เครื่อง
บังว่า
ไม่เครื่องยังไม่เปิดเลยตอนเนี้ยเข้ากล้องไงก่อน
เอาออก
แล้วเนี่ยไปยังไง
ไม่รู้
กล้องเบี้ยวเชีย
มาแล้วอาจารย์เนา
อ๋ออีมันเป็นที่อีหน้ากากอันนี้ที่มันไม่ดีตอนนั้นจำได้อยู่คุณหนุ่มบอก
เออเป็นที่หน้ากาก
ปากต้องทาขึ้นอีกนิดนึง
เออเออม้วนม้วนเออ
อุ้ย
พี่จุ๋มคุยกับคนดูไปก่อน
ฮะอ๋อยังได้อยู่ใช่ไหม
แต่ลำไยฉันเห็นตารางงานเขาแน่นทั้งเดือนแล้วเธอเอามานี่ได้ไงอ่ะ
น้องอันนั้นกลับมาแล้วไง
อ๋อ แล้วเขาก็บอกว่ายังรับน้อยกว่าเดือนที่แล้วสี่งาน ยังรับเพิ่มได้
ลองอันนี้ไหมคุณบุ๋ม
คือคนเรามันเส้นเสียงไม่อักเสบไปหรอ
ไม่อักเสบไม่มีการอักเสบใดๆทั้งสิ้น
เออมันเลิศเกินวันหนึ่งวิ่ง3-4 งาน
นี่ อันนี้น่าจะได้คุณบุ๋ม ไม่ได้เนาะ ไม่ใช่อันเนี้ย ใช่ปะ
น่าจะ15แล้วอันเนี้ย
ลองทาบให้หน่อยดิคิวมันมีเขียนบอกปะ
ไหน
คิวดูดิ
อันนี้น่าจะ14แล้วก็15แล้ว14อันนี้เครื่องม่วง พ่อไปแล้วใช่ปะเครื่องม่วง
นี่เอากลับมาของพ่อคือเครื่องสีอะไร
สี่เหลี่ยมข้างในของสีอะไรคะ TCE ค่ะ
อ่ะเปลี่ยนอีนี่
ปกติเสือเขาไม่บอกใครนะ
เปลี่ยนคนนี้แทนมา
จริงเสือกไปกุมความลับเกิน
เห็นไหม
นี่ไงแม่เดี๋ยวให้พี่คิว test ให้ดูค่ะนี่ อยู่นี่
ไหน ไม่
วันนั้นแม่ไปรำที่ไหนมา หนูเห็นแม่ไปรำเห็นพี่เจ้าหญิงลงใน story ไปงานใครมาที่หนูเห็นแม่รำอยู่นะ
อ๋อ ออกงานวันเกิดอะเหรอเต้นงานวันเกิดพี่ตูน ลำฉันก็นึกถึงลำแก้บนแล้วนะ
เดี๋ยวว่างเดี๋ยวมัน โอ้โห นี่ก็จะตามให้ได้เลยขอปิดตรงนี้แป๊บนึงดิ เสือ แค่นี้ก็ต้องกำหมัดกันด้วยอ่ะ
อืมอืม
คือเคเป็นเวอร์เนาะ ไม่ได้เหรอ
เวอร์ แต่ ใส่ไม่ได้ค่ะ
ไหนหนูขอลองหน่อยสิหมายถึงว่า
ไม่โป๊เรา
เขาบอกว่าอะไรนะแนะนำลิปสำหรับคนที่ปากค้ำหน่อยเนาะ
ลองขยับ
ลิฟ IOU ค่ะ
เออใช่
ร้อนไง
พี่จุ๋มหนูคืนครับ
เหมือนมันโผล่ตรงนี้นะคิว
พี่จุ๋มหนูคืน
อ๋อได้แล้วนี่
ไหนไหน
มาขอเก็บอีกนิดนึงเมื่อกี้ไม่เห็นฝั่งโน้น
มันก็ถูกแล้วนี่ เนาะ
มันนูนเลยขนาดนั้น
มันนูนเพราะว่ามันเนี่ยมันเป็นที่เขาทำมาคิว
เออ
ได้นี่ไง
ไหน
ตอนนั้นผมว่ามันแบบมันใช้ไม่ดีไงตรงนี้
เอางี้นะเอาอันเนี้ยออกไปเลย
เออจริง
เพราะมันไม่ตรงอันเนี้ย มันไม่ได้มาตรฐาน
มันเป็นที่นี่เอ้าอีขอบางทีก็ใช่เลยสิ
คืออันเนี้ยใช่แต่ว่าขอบเมื่อกี้มันทำให้กล้องไม่ตรงไงเราก็ดึงออกไปเลย
คิวดูดิภาพวันนี้
ไม่ใช่14กับ13มันจะตรงนี้ไม่เหมือนกันค่ะพี่จุ๋ม
4U2 สี
นี่ก็ไม่ตรง
ตรงเนี้ย
04
ตรงเปิดปุ่มเปิด
ไม่
ส่วน
เสียงอะมันจะ
ตรง
TCE สีนี้ค่ะข้างใน
ขยับเล็กน้อย13 14อะเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เบอร์นี้
มันจะไม่ตรงค่ะ
สีเนี้ยมันมีอยู่สีเดียวนี่แหละ
มันจะขยับกันเยื้องเล็กน้อยมันใส่ไม่ได้
นี่ค่ะ
เดี๋ยวร้อย 24
อยู่ทำให้หน่อย
อันนี้14
แต่ต้องเบามือนะทุกคนสีมันเข้มนะ
อันนี้พี่ผมมาใส่อันนี้ดิอันนั้นมันก็นูนกล้องอ่ะ
อ่ะทำให้หน่อย
เธอต้องไอ้นี่ก่อนทำ Apple ID ก่อนไม่งั้นเธอจะเข้ายังไง ไม่งั้นเธอก็ต้องล็อกอินของฉันหนึ่ง
ใครเปิดไฟอ่ะเตือ
ไปไหน
ใครกระบอก Gentle Woman จีนลายยีนบ้าง
เฮ้ย เลนหลุดแล้วเนี่ย
ฮะ พี่บอกเปล่า
เออไม่เอา
จีนป่ะ
โปรยูทูบต้องเข้าเสือแล้วใช่รีแค่สองสีเองเหรอ
ใครกระบอก Gentle ที่เป็นลายยีนบ้าง
นี่ไงพี่จุ๋มเราก็ไม่ต้องใส่
ใช่ค่ะสองสี
เออ จบ
เพราะมันไม่ตรง
หมดเลยกูเอาป่ะ
ถูกคิว
ไม่เอา
เอาป่ะ
คิวน่ารัก
ไม่เอา
กระบอก Gentle ที่เป็นยีนใหม่อ่ะชุดใหม่อ่ะ
เปลี่ยนเป็นอีนี่ไหมคิวเปลี่ยนเป็นอีนี่แทนไหม
ไม่เคยเห็นเลย
กำลังมาเสิร์ฟ30 บาทรอสักครู่ ออกวันแรก
ถูกมากเลย299เอง
อะไรสองแล้วกระเป๋าเหรอ
เดี๋ยวพี่บิวเขาก็งัดหน้า
อืม
พี่ตัวบอกว่า299เหรอคะ
200 200ค่าหิ้วผมแล้ว
ยายตัวหาเรื่องเหมือนยายเก่ง
โอ้ยตัวดึงหัวแรงมากเลยเจ็บไปหมดแล้วเนี่ยหัวระบมไปหมดเลย
ทุกคนเขาเป็นพยานหมดแล้วพี่บุ๋ม
ตัวคือได้โอกาสจับผมก็ทำใหญ่โตเลย
พี่บุ๋มที่สมาธิสั้นเพราะเขาไม่ได้กลับบ้านนานแล้วเขาอยากเล่นของในบ้าน
แบตจะหมดอ่ะ
เขาอยากลุกมากแล้วตอนนี้
เขาอยากเล่นของในบ้านเขานั่งดูไลฟ์ขับรถมา
ใช่คือมัน คิดถึงบ้านมันแบบคิดถึงของเข้าใจปะ
ฉันว่าชี อยากเล่นของในบ้านก็เห็นสมาธิสั้นเวอร์
คือเขาอยาก
เขาเสียบแบตให้ค่ะ
งานซีเกตโตมากี่โมงเนี่ย
โซคิวนะ พี่พีไปไหนเดี๋ยวไปเจอกันที่ทำงานฮะ
มันติดไม่ได้หรอกพี่จุ๋ม ขนาดใส่
หรือมันไม่ใช่ของมันแม่
ของมันนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ได้มาตรฐานก็ไม่ต้องใส่
พี่จุ๋มอย่าลืมเอาให้เสือนะหรือเสือกินหัวกวาน
อ๋อเออไปเอาให้ก่อนเดี๋ยวจะลืมแล้วเนี่ย
อะไรอะแม่
หล่นไปแล้วปะ
อ๋อ น้องลาเหรอ
อืม ลาแล้ว
เก็บปอยไหมเก็บไปเลยไหมเนี่ยข้าง
800
เอามาทำ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม